แตก 3 ที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอสเนียสปอร์ติ้งกีกอนและทางด้านโมร็อกโก U20 ครับมาตามนัด โดยเฉพาะโมร็อกโก U20 เนี่ยถ้าใครจัดไปแบบ 2 ทางเลือกที่ลุงบอกไปนะ โอ้โห คูณ 2 กันไปเลย และเมื่อคืนคู่ที่พลาดนั้นก็คือทางด้านออสเตรียแหม เสียดายจริงๆ และในบ้านของลุงก็ยัง top form เหมือนเดิมครับ แตก 10 ไม้บวกเหมือนเดิม ใครที่อยากเข้ามาสัมผัสแบบนี้แล้วก็ที่ใต้โปรครับของดีมีเพียบแตกสนั่นลั่นทุ่ง 10 ไม้บวก 20 ไม้บวก มีเห็นแน่นอนครับ เรียนเชิญสำหรับคนที่ยังไม่เข้านะครับ แล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับ 4 คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาสตาร์ทกันที่คู่แรกครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรก่อนเลยนะครับระหว่างทางด้านอุรุกวัยครับจะเจอกับทางด้านอุซเบกิสถานครับในเวลา 1 ทุ่ม 45 ครับโดยผลงานของอุรุกวัยครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาถือว่าผลงานดีใช้ได้ครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับและทางด้านอุซเบกิสถานฟอร์มก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับชนะ 3 เสมอ 2 ไร้พ่ายครับแต่สถิติ Head to Head คู่นี้เจอมา 2 ครั้งครับเป็นทางด้านอุรุกวัยครับชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้งและ 2 ครั้งนั้นชนะสกอร์เดียวเองครับ 3-0 ทั้ง 2 เกมครับและวันนี้ครับเมื่อไปเช็คทางด้านเพดานแล้วเนี่ยเขาให้ทางด้านอุรุกวัยมาเพียงแค่ครึ่งเดียวโอ้โหน่าจิ้มอุรุกวัยเหลือเกินครับและหากมองไปที่คุณภาพของนักเตะส่วนใหญ่แล้วของอุรุกวัยเนี่ยมักจะค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปครับคุณภาพคับแก้วอยู่แล้วเมื่อเทียบกับทางด้านอุซเบกิสถานครับวันนี้ลุงก็เลยจัดให้2 option เลยครับเมื่อวานมีบทเรียนมาแล้วนะครับทางด้านโมร็อกโก U20 เข้าทั้ง2 option เลยเพราะฉะนั้น option ที่ลุงจะจัดในนี้ก็คือมองไปทางด้านอุรุกวัยครับน่าเจียวเยอะเพดานให้มาเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นโอกาสชนะค่อนข้างสูงอยู่แล้วครับและอีก choice หนึ่งสำหรับคู่นี้ครับสถิติ Head to Head มันบอกอยู่แล้วครับอุรุกวัยเนี่ยชนะ 3-0 ทั้ง 2 เกมวันนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นไปได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ลุงมองว่าโปรตีนสูงแน่นอนครับเพราะนั้นจัดได้เลือกทั้ง2 option เลยนะครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นการคัดบอลโลก 2026 ครับระหว่างทางด้านเวลครับเจอทางด้านเบลเยียมครับในเวลา 01:45 ครับโดยผลงานของเวลครับตลอด 5 เกมในรายการคัดบอลโลกนี้ชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับส่วนด้านเบลเยียมครับ 5 เกมที่ผ่านมาในรายการนี้ถือว่าไร้พ่ายครับฟอร์มกำลังดีฟอร์มกำลังเยี่ยมครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับและสถิติที่คู่นี้เจอมาในเกมล่าสุดครับเป็นการคัดบอลโลกเนี่ยแหละครับ 2026 เบลเยียมเปิดบ้านชนะทางด้านเวลไป 4-3 ครับแล้ววันนี้ครับเมื่อไปดูเพดานเนี่ยเขาให้ทางด้านเบลเยียมทีมเยือนเนี่ยมาเพียงแค่เกือบ 1 แต่ไม่ถึง 1 ครับด้วยคุณภาพนักเตะของทั้ง 2 ทีมพอๆกันครับแต่ทางด้านเบลเยียมเนี่ยมีตัวจ่ายแอสซิสต์ขั้นเทพอย่าง KDB เควินเดอร์บอยและปีกที่จี๊ดจ๊าดอย่างเชเรมี่โดกูรวมถึงเลนโดทอสตาจากอาร์เซนอลอีก 1 ตัวโอ้โห คุณภาพคับแก้วจริงๆเพราะนั้นลุงมองแล้วทางด้านเบลเยียมจะข่มกว่าทางด้านเวลอยู่เล็กน้อยเพดานให้มาก็เหมาะแล้วครับเพราะนั้นคู่นี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะมันอาจจะสูสีก็เป็นได้แต่สุดท้ายเบลเยียมคว้าชัยชนะไปได้จัดไปที่เบลเยียมครับพี่น้องตอนที่คู่ที่3ครับเป็นงานคัพโลก 2026 ครับระหว่างน่านสโลวีเนียเจอทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับในเวลา 01:45 ครับโดยผลงานของสโลวีเนียครับหนักไปทางเสมอครับ5เกมในรายการนี้เสมอซะ3แพ้1และชนะเพียงแค่1เกมแต่ตลอด3เกมที่ผ่านมาของสโลวีเนียเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับโดยเสมอ2แพ้1ครับแต่ทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับฟอร์มกำลังแรงครับ5เกมที่ผ่านมารายการนี้ชนะ4เสมอ1และชนะ4เกมติดต่อกันแล้วครับวันนี้มาเจอสโลวีเนียสำหรับมุมมองลุงไม่น่าใช่งานยากเกินไปครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ครับเพราะฟอร์มกำลังขึ้นหม้อและทางด้านบิสเอมโบโลกำลังล่าสกอร์แบบเมามันเลยครับเพราะนั้นเพดานให้ทางด้านสวิตเซอร์แลนด์มาเกือบ1ลุงมองว่าไปได้ไปไหวครับจัดไปที่สวิตเซอร์แลนด์ครับพี่น้องตอนที่คู่ที่4คู่สุดท้ายครับเป็นฟุตบอลลีกไอร์แลนด์ครับระหว่างทางด้านคอร์กซิตี้ครับเจอด้านเชลบอลครับในเวลา 01:45 ครับโดยคอร์กซิตี้เจ้าถิ่นวันนี้ครับ5เกมที่ผ่านมาผลงานสวิงจัดๆครับชนะ2แพ้2เสมอ1เกมล่าสุดเก็บชัยชนะได้ก็จริงครับแต่ก่อนหน้านั้นเละเทะมาเหมือนกันครับส่วนด้านเชลบอลครับฟอร์มต่างกันเล็กน้อยครับแต่ผลงานดูดีกว่าครับโดยชนะ2เสมอ2และแพ้เพียงแค่1เกมโดยไม่แพ้ใครมา3เกมติดแล้วสำหรับทีมเยือนอย่างเชลบอลครับโดยเมื่อไปเช็คสถิติในบ้านของคอร์กซิตี้ครับ16เกมชนะเพียงแค่4เกมหนักไปทางเสมอครับเสมอซะ8และแพ้อีก4ครับแต่ทางด้านเชลบอลครับ16เกมที่เล่นนอกบ้านชนะ5เสมอ8และแพ้เพียงแค่3เกมวันนี้ครับโมเมนตัมน่าจะอยู่ที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเชลบอลครับด้วยเพดานที่ให้มาไม่ได้เยอะเกินไปให้มาเกือบเกือบ1แต่ไม่ถึง1นะครับสำหรับทางด้านเชลบอลลุงเนี่ยมองว่าเชลบอลไปได้ฟอร์มดีกว่าทางด้านคอร์กซิตี้ครับถึงแม้ว่าเพิ่งกลับมาชนะในเกมล่าสุดก็จริงครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านแต่ทางด้านเชลบอลฟอร์มแรงกว่าครับและคู่นี้ยังไม่พอนะครับลุงจัดไปให้อีกออปชั่นหนึ่งลุงมองว่าคู่นี้โปรตีนน่าจะสูงอีก1คู่ครับเพราะนั้นเลือกได้เลือกทั้ง2ออปชั่นที่ลุงจัดให้เลยนะครับเพราะนั้นจัดได้จัดครับพี่น้องจบลงไปกับ4คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง